ไขความลับความเป็นหนึ่งของ Uniqlo รอดโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชริดาพรหมโยธีนะคะ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ กับแบรนด์ดังนี้ที่ชื่อว่า Uniqlo ค่ะ Uniqlo นะคะ ภายใต้การนำของทาดาชิ ยาไนนะคะ ผู้ที่รวยที่สุดในญี่ปุ่น จัดอันดับโดย Forbes นะคะ เคยเขียนในอัตชีวประวัติของเขาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะว่า แบรนด์ Uniqlo เป็นแบรนด์เสื้อผ้าลำลองที่สามารถใส่ได้ทุกเวลา ทุกที่ และทุกคนสามารถใส่ได้ตลอด โดยเขาบอกว่าหากสามารถขายเสื้อผ้าลำลองจำนวนมากได้สำหรับผู้ชายและผู้หญิง นั่นคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และนั่นได้กลายมาเป็นสิ่งที่เขามักจะย้ำเสมอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เมื่อเขาเปิดร้าน Uniqlo แห่งที่สี่ ปัจจุบันในญี่ปุ่นนะคะ ไม่มีใครไม่เคยซื้อเสื้อผ้า Uniqlo Uniqlo ค่ะ มีร้านเสื้อผ้ามากกว่า สองพันสองร้อย ร้าน ตั้งแต่นั้นมานะคะ แบรนด์ดังกล่าวก็เข้ามาควบคุมพลังห่วงโซ่ในการผลิตทั่วโลก และด้วยวิสัยทัศน์ที่มองการไกลได้แม่นยำนะคะ ถึงเทรนด์ของผู้บริโภค ก็สามารถทำให้แบรนด์ดังกล่าว รอดจากวิกฤตทางการเงินโลกได้ ในฐานะผู้ค้าปลีกเสื้อผ้าใหญ่อันดับสามของโลกค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ประธานและก็ ซี อี โอ Fast Retailing ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Uniqlo วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีท่านนี้นะคะ ได้ประกาศมุมมองด้วยความมั่นใจว่า ยุคสมัยที่ผู้คนซื้อเสื้อผ้าเพื่อเติมเต็มความต้องการด้านวัตถุได้สิ้นสุดลงแล้ว ยุคสมัยได้ปรับเข้ากับวิสัยทัศน์ดั้งเดิมของเขา ปัจจุบันค่ะผู้คนต้องการเสื้อผ้าที่จะทำให้พวกเขาใช้ชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์คุณภาพสูงได้ ปรัชญาและก็เสื้อผ้าของ Uniqlo นะคะ สามารถผสานกันแบบลงตัวได้อย่างง่ายดายค่ะ ซึ่ง Uniqlo ได้สร้างสรรค์คำว่า LifeWear เพื่อสะท้อนความเป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ออกมา ว่าเป็นเสื้อผ้าสำหรับการสวมใส่ได้ทุกวัน นายยาไนค่ะยังได้ให้คำมั่นเมื่อปีที่แล้วนะคะว่าแบรนด์ Uniqlo ยังคงปรับตัวแล้วก็พัฒนาสินค้า โดยการใส่ใจอย่างลึกซึ้งในความต้องการของชีวิตประจำวันในทุกด้าน จากการที่สามารถนำเทรนด์แฟชั่นได้อย่างน่าขนลุก คอนเซปต์ LifeWear ของบริษัทสามารถอยู่คู่กับการแพร่ระบาดของไวรัสได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าที่สามารถหายใจได้สะดวก กางเกงวอร์มที่เหมาะสำหรับช่วงกักตัว เสื้อยืดสุดชิคสำหรับช่วงวิดีโอคอลด้วย Zoom บริษัททำการตลาดผลิตภัณฑ์ Working from Home ทั้งผ่านเว็บไซต์และก็การโฆษณา นายยานายมองว่าโคโรนาไวรัสคือวิกฤตใหญ่ของทุกบริษัททั่วโลก แต่ก็ยังเป็นโอกาสทองด้วยเช่นกันค่ะ โดยบริษัทที่ประสบความสำเร็จนั้นมักจะอยู่รอดจากวิกฤตได้ ยกตัวอย่างนะคะ หน้ากากผ้า Airism เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่จดจำมากที่สุดในความอัจฉริยะของ Uniqlo ทั้งๆที่ความจริงแล้วนะคะ นายยานายเนี่ยได้ทำการต่อต้านสินค้าตัวนี้เนี่ยมาหลายเดือน โดยให้ความเห็นว่า Uniqlo เนี่ยยินดีที่จะร่วมต่อสู้โคโรนาไวรัสผ่านเสื้อผ้า ไม่ใช่ผ่านหน้ากาก แต่ปรากฏว่าความต้องการที่ล้นหลามได้ทำให้สินค้าดังกล่าวค่ะ กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์หลักของ LifeWear หน้ากากนะคะได้รับการตอบรับอย่างมหาศาลเมื่อเปิดตัวครั้งแรกในเดือนมิถุนายนที่ญี่ปุ่น แล้วก็ยังมีบทบาทสำคัญละค่ะที่ดึงดูดลูกค้าให้กลับมาที่ร้านของ Uniqlo ลูกค้าหลายรายต่อแถวเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะซื้อหน้ากากกันเลยค่ะ ในที่สุดนะคะนายยานายก็ต้องยอมรับนะคะว่าโคโรนาไวรัสคือศูนย์กลางความสนใจของผู้บริโภค มาตรการความปลอดภัยคือวิธีที่ดีที่สุดในการดึงดูดลูกค้าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะไม่ได้ปราณีกับแบรนด์เสื้อผ้าค้าปลีกอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Brooks Brothers J. Crew แล้วก็ เจ ซี Penney แล้วก็ยังมีอีกหลายแบรนด์ค่ะหรือแม้แต่หลายร้อยธุรกิจที่ต้องประกาศล้มละลายไป จริงๆแล้วนะคะหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปีนี้เนี่ย Fast Retailing นะคะก็จำใจที่จะต้องปิดหน้าร้านไปหลายร้านทั่วโลก ส่งผลให้ต้องเผชิญกับยอดขายที่ตกลงไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงมีนาคมนะคะจนถึงพฤษภาคมโดยคาดว่ายอดขายของบริษัทในปีงบประมาณสิ้นสุดสิงหาคมนี้นะคะจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเยน หรือว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า แต่แบรนด์ Uniqlo ค่ะ ก็ได้บรรดาลูกค้านี่แหละค่ะที่มาช่วยเอาไว้ ลูกค้าที่ยังเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ มาช็อปที่ร้านอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีความเสี่ยงก็ตาม ที่สำคัญปีนี้เมื่อเดือนมิถุนายน Uniqlo ก็ยังเปิดตัวแบรนด์เสื้อผ้าน้องใหม่ กูหรือ จี ยู เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าสวมใส่สบายสำหรับใส่อยู่กับบ้าน ด้วยราคาที่สมเหตุสมผล แม้ว่าช่วงเวลาเปิดตัวร้านใหม่นี้ จะยังคาบเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัส แต่ว่าร้านดังกล่าวก็ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะ มาดูในเรื่องของตัวเลขกันบ้างนะคะ ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจไม่ใช่น้อยค่ะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ การเติบโตของรายได้ต่อสาขาหรือว่า Same Store Sales ค่ะ ซึ่งรวมถึงยอดขายเนี่ยนะคะ ผ่านช่องทาง e-commerce นั้น เติบโตขึ้นมาเนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนยอดขายรายเดือนก็เติบโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนค่ะ นายยาไนนะคะกล่าวว่าเขายังคงมีความเชื่อมั่นในร้านที่จับต้องได้นะคะ ก็คือหน้าร้านนี่แหละค่ะ การมีหน้าร้าน แม้ว่าจะเผชิญกับประสบการณ์อันชอกช้ำในปีนี้ เขาก็มองว่า e-commerce นั้นอยู่ในโลกเสมือนจริง ซึ่งลอกเลียนแบบโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะมาแทนที่ของจริงได้ แต่เขาก็เห็นช่องทางที่จะผสานทั้งสองรูปแบบในการดำเนินธุรกิจเข้าด้วยกัน โดยร้านค้าที่ให้บริการลูกค้าได้ดีก็จะเติบโต ซึ่งก็เหมือนกับร้านเสมือนทางออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ ในขณะที่การแพร่ระบาดของไวรัสยังคงมีอยู่ เทคโนโลยีนะคะก็เข้ามามีส่วนในชีวิตของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นงาน การพักผ่อน การเข้าสังคม ทำให้ช่องว่างระหว่างโลกดิจิทัล และก็โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยหล่อหลอมรวมกันอย่างไร้รอยต่อ ความสำเร็จของร้านกูนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่จะให้มีร้านที่จับต้องได้ ดำเนินต่อไปในขณะที่ผสานเข้ากับโลกดิจิทัล โดยมีการแสดงแบบเสื้อผ้าแล้วก็สไตล์ แนะนำลูกค้าทั้งในร้านนะคะ แล้วก็ร้านออนไลน์ไว้ด้วย แบรนด์แฟชั่นหลายรายค่ะได้รับแรงกดดันจากการแพร่ระบาดของไวรัส ให้เร่งตนเองนี่นะคะ เข้าสู่ความเป็นดิจิทัล และบางส่วนก็ต้องปิดร้านค้าของตนเอง ซึ่งนั่นก็รวมถึงคู่แข่งระดับโลกของ Fast Retailing อย่าง Inditex ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของแบรนด์ Zara และก็ Hennes and Mauritz แบรนด์เสื้อผ้าสัญชาติสวีเดน ยอดขายรายไตรมาสของ Inditex นั้นนะคะ ลดลง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ในขณะที่ยอดขายของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะทรุดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และล่าสุดนะคะ Inditex ค่ะได้ประกาศแผนที่จะลดร้านเสื้อผ้าลง เจ็ดร้อย ร้าน ขณะที่ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะก็กล่าวในเดือนตุลาคมนะคะว่ามีแผนที่จะปิดหน้าร้านเนี่ยจำนวน สองร้อยห้าสิบ ร้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนทางด้าน Uniqlo นั้นยังไม่ได้มีประกาศปิดหน้าร้านแต่อย่างใดค่ะ และก็ร้านค้าของแบรนด์นี้กลับปรับเพิ่มขึ้นตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากมองย้อนไปนะคะ นายยานายเนี่ยได้มาทำงานในบริษัททำเสื้อผ้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเป็นบริษัทที่พ่อของเขาเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นในเมืองชนบท และเขาก็ได้เปิดร้าน Uniqlo แห่งแรกของเขาเนี่ยนะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็สามารถเปิดตัวแบรนด์ครั้งแรกในฮาราจูกุเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากที่ญี่ปุ่นเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่ แล้วก็แคมเปญเปิดตัวตอนนั้นเนี่ยนะคะก็คือขายเสื้อผ้าขนสัตว์น้ำหนักเบาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เยน หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยหกสิบ บาท ซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะโดนใจลูกค้าอย่างมากสมัยนั้นนะคะ Uniqlo เนี่ยเปรียบเสมือนเสื้อผ้าราคาถูก ปัจจัยดึงดูดชิคๆเนี่ยตามมาทีหลัง แม้ว่าจะเป็นแค่เสื้อผ้าราคาถูก แต่ถ้าเกิดไปดูรายได้ของบริษัทแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นเนี่ยห้าเท่าในช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แม้ว่าบางปีเนี่ยจะติดติดขัดขัดบ้าง แต่เมื่อมีสินค้าใหม่ๆออกมา แล้วก็มีการขยายไปต่างประเทศนะคะ Fast Retailing เนี่ยก็กลับมาโตได้อีกครั้งแม้จะเผชิญกับวิกฤตทางการเงินทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ตาม ตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจแล้วนะคะ จุดแข็งของ Fast Retailing เนี่ยก็คือสินค้าพื้นฐานที่ราคาสมเหตุสมผล เป็นพันธกิจของบริษัทก็ว่าได้ ที่จะเป็นผู้นำเสนอสินค้าเสื้อผ้าในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด และสามารถใช้ประโยชน์ได้มากมายสำหรับทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย และยังคงการดำเนินงานเช่นนั้นเสมอมา ความลับของอำนาจในเรื่องของราคาก็คือการส่งคำสั่งจำนวนมากที่ส่งไปยังอุตสาหกรรมผ้าและสิ่งทอ ทำให้บริษัทสามารถทำงานร่วมกับผู้ผลิตผ้าและก็สิ่งทอได้อย่างใกล้ชิด เพื่อให้ได้วัสดุที่ Exclusive ในการผลิตในราคาที่ต่ำ บริษัทสิ่งทอรายหนึ่งนะคะกล่าวว่าบริษัทผลิตเสื้อผ้าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะบอกให้พวกเขาผลิตในราคาที่ต่ำ แต่ ซี อี โอ ของ Fast Retailing กลับถามพวกเขานะคะว่าพวกเขาต้องการอะไรเพื่อให้ได้สิ่งที่ทางด้าน ซี อี โอ เนี่ยต้องการให้พวกเขาผลิตออกมา ผู้ค้ารายอื่นนะคะ ซึ่งรวมถึงผู้ผลิตเครื่องถักสำหรับคอลเลกชัน ทรี ดี Knit ที่ไร้ตะเข็บ ก็ได้มีการออกแบบที่มีคุณภาพได้สำเร็จค่ะ ด้วยการเปิดตัวคอลเลกชันปกติที่มาพร้อมกับการออกแบบของนักออกแบบชั้นนำอย่าง คริสตอฟ เลอแมร์ เห็นได้ชัดว่าลูกค้ายอมรับในความสมดุลของคุณภาพและก็ราคาสินค้าของ Fast Retailing ได้อย่างลงตัว ซึ่งทำให้บริษัทนั้นมีส่วนแบ่งทางการตลาดนำในเอเชียเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ แม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ตามนะคะ บริษัทก็ยังเติบโตเป็นหนึ่งในผู้นำได้ และด้วยความที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยมีทุกช่วงอายุแล้วก็ไลฟ์สไตล์ ซึ่งหมายถึงตลาดที่มีศักยภาพในระยะยาวสำหรับ Uniqlo ในไม่ช้าอาจจะกลายเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเบอร์หนึ่งของโลก ในด้านรายได้แซงหน้าแบรนด์ซาร่าก็เป็นได้ แต่ว่าในเรื่องของกำไรนะคะ ยังตามหลังแบรนด์ซาร่าอยู่ค่ะ จากข้อมูล Quick Fact Set นะคะ เปิดเผยว่า Inditex ค่ะ บริษัทแม่ของแบรนด์ Zara สร้างรายได้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็กำไรเนี่ย สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในรอบปีบัญชีนะคะ สิ้นสุดมกราคม ในขณะที่ Fast Retailing เนี่ยมีรายได้จากการขาย สองหมื่นเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็กำไรเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในรอบปีบัญชีสิ้นสุดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เมื่อลูกค้าหันไปซื้อของออนไลน์มากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ Uniqlo เนี่ยเสียเปรียบเมื่อเทียบกับ Zara ในด้านกำไร สินค้าของ Uniqlo นั้นมีราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับ Zara ซึ่งสินค้าเนี่ยเน้นตามเทรนด์ ด้าน e-commerce นั้นนะคะ คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการขายของ Fast Retailing ในรอบปีบัญชีสิ้นสุดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะที่บริษัทเองเนี่ยก็ตั้งเป้าจะเพิ่มสัดส่วนดังกล่าวเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Inditex ค่ะ ซึ่งมียอดขายมากกว่า Fast Retailing โดยที่ด้าน e-commerce นะคะ คิดเป็นสัดส่วนใน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ Uniqlo เห็นความสำเร็จถล่มทลายที่สร้างความซื่อสัตย์ให้แก่ลูกค้าชาวญี่ปุ่น แต่ว่าช่องว่างในการเติบโตเนี่ยนะคะ ยังจำกัดค่ะ ตลาดในประเทศมีความอิ่มตัว บริษัทก็เลยหันมามองภูมิภาคเอเชีย ในฐานะตัวขับเคลื่อนการเติบโตให้กับบริษัท นายยานายกล่าวว่าในไม่ช้าเนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่จะมีจำนวนร้านมากกว่าที่เปิดในญี่ปุ่นทั้งหมด แปดร้อยสิบสี่ ร้าน รวมถึงร้านแฟรนไชส์ด้วย ทั้งนี้นะคะ ณ สิ้นกันยายน Uniqlo เนี่ยมีร้านในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ร้าน จำนวนนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็มากกว่าจำนวนร้านที่เปิดในญี่ปุ่น และก็ดำเนินการโดยบริษัท อีกทั้งยังมีจำนวนร้านที่ไปเข้าซื้อจาก เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็ Zara ในจีนด้วยค่ะ นายยานายยังกล่าวอีกว่าจากประเด็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยญี่ปุ่นแล้วก็บรรดาธุรกิจของญี่ปุ่นไม่สามารถที่จะเลือกข้างได้ โดยญี่ปุ่นเป็นผู้ที่อยู่ตรงกลาง และอาจจะเป็นสะพานเชื่อมทั้งสองฝ่ายได้ แต่ว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะเป็นโล่หรือว่าเกราะกำบัง เกราะป้องกันให้กับสหรัฐ ชาวจีนที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยยังมีอำนาจทางเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบริษัทก็อาจจะต้องร่วมมือกับพวกเขา ในขณะที่จีนเองก็เป็นศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญของ Fast Retailing นะคะ แล้วก็ยังเป็นตลาดหลักด้วยค่ะ โดยบริษัทเนี่ยได้ตั้งฐานการผลิตครั้งแรกในเซี่ยงไฮ้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก่อนที่จะเปิดตัวร้านแห่งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยนายยานายเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากแบรนด์ Giordano แบรนด์ดังจากฮ่องกงค่ะ รวมไปถึงแบรนด์ตะวันตกอย่าง Next และก็ The Gap ปัจจุบันค่ะ Uniqlo มีประมาณ หกสิบ ร้านในอเมริกาเหนือ และก็ หนึ่งร้อย ร้านในยุโรป อยู่ในเมืองสำคัญสำคัญนะคะ อย่างเช่น นิวยอร์ก แล้วก็ปารีส ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำแบรนด์ระดับโลกของบริษัทค่ะ นอกจากนี้บริษัทยังวางแผนไว้นะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการที่จะเปิดร้านค้าปลีกอีก สองร้อย ร้านในสหรัฐ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็พยายามทำให้ร้านค้า ห้าสิบ ร้านที่เปิดในสหรัฐแล้วเนี่ยนะคะ มีกำไรให้ได้ค่ะ ซี อี โอ Fast Retailing เนี่ยกล่าวว่าจะมีการปรับปรุงรูปแบบร้านใหม่นะคะ หลังจากที่เผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัส ตลาดญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของ Uniqlo ซึ่ง หนึ่งในสาม ของร้านกว่า แปดร้อย ร้านเนี่ยก็จะมีการออกแบบใหม่หรือว่าเปลี่ยนที่ตั้งใหม่ หลังจากที่พบว่าลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การช้อปปิ้งด้วยการซื้อของในละแวกที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องย้ายร้านเข้าไปอยู่ในย่านที่พักอาศัย มากกว่าจะไปอยู่ย่านค้าปลีก โดยร้านกลางเมืองเนี่ยมีความสำคัญก็คือเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่ว่าในอนาคตนักท่องเที่ยวที่มาญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยจับจ่ายมากเหมือนที่เคยทำมาก่อนค่ะ ที่น่าแปลกใจก็คือผลิตภัณฑ์ Uniqlo เนี่ยไม่มีการขายในแพลตฟอร์ม e-commerce Amazon ของสหรัฐหรือว่า Alibaba ของจีน โดยทาง ซี อี โอ เนี่ยนะคะท่านก็ให้ความเห็นว่าแม้ว่าจะรู้จักใกล้ชิดสนิทสนมกันกับทั้งสองบริษัทนะคะ แต่บริษัทก็ใช้เพียงแค่บริการ Cloud Computing เพราะมองว่า Uniqlo เนี่ยได้รับประโยชน์ค่อนข้างน้อย หากจะต้องเป็นหนึ่งในหลายๆแบรนด์ขายผ่านช่องทางห้างออนไลน์ของคนอื่นค่ะเมื่อปีที่แล้วค่ะ Uniqlo ได้เจาะเข้าไปที่ประเทศเวียดนามแล้วก็อินเดียนะคะ ซึ่งก็มองว่าก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตที่มีศักยภาพอีกประเทศของบริษัทละค่ะณสิ้นเดือนกันยายนนะคะ Uniqlo เนี่ยมี สองร้อยห้าสิบเอ็ด ร้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดีย และก็ออสเตรเลีย แล้วก็นายยาไนนะมองว่ายอดขายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในที่สุดเนี่ยก็จะโตถึงระดับเดียวกับยอดขายในจีน จากการขยายตัวของชนชั้นกลางในเอเชีย แม้ว่าจะมีเรื่องของโควิด สิบเก้า อัตราการเติบโตของยอดขายก็ยังสูงอยู่ค่ะ สำหรับตลาดสหรัฐแล้วก็ยุโรปนั้นนะคะเต็มไปด้วยคู่แข่งที่แข่งกันด้านราคากดราคา ส่วนตลาดเกิดใหม่ก็ยังเป็นสนามรบแห่งใหม่ค่ะ ยังไม่มีผู้ชนะที่ชัดเจน ที่สำคัญนะคะ Uniqlo เนี่ยมีข้อได้เปรียบเหนือ Zara แล้วก็ เอช แอนด์ เอ็ม ในเอเชีย เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยออกแบบมาสำหรับรูปร่างของคนเอเชียโดยเฉพาะค่ะ นายยาไนได้มีการมองถึงลักษณะของลูกค้าประเภทใหม่นะคะ หลังจากการแพร่ระบาดของไวรัส โดยเขามองว่าการแพร่ระบาดนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าโลกไม่มีการแบ่งแยก แต่กลับทำให้ผู้คนตระหนักได้ว่าเอกภาพนิยม หรือว่าทวิภาคี ไม่ใช่สิ่งที่ดี และนั่นก็จะเป็นค่านิยมใหม่ แล้วก็ ซี อี โอ Fast Retailing นะคะ ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าตอนนี้ทุกคนก็เริ่มหันมาคิดถึงชีวิตแล้วก็ความตายนะคะ เพราะฉะนั้นในฐานะผู้นำธุรกิจค้าปลีกก็ต้องทราบถึงการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยจะสะท้อนในช่วงต่างๆของชีวิตนะคะ นี่ก็เป็นความลับทั้งหมดนะคะของ Uniqlo ว่าเขารอดมาได้อย่างไรนะคะ กับในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์ต่างๆของเขาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเสื้อผ้าของเขาเนี่ย เราเราเองก็ยังรู้สึกว่าเออมันใส่ได้ตลอดนะคะ มันก็ไม่ได้แพงเกินไป มันจับต้องได้แล้วมันก็สวย แล้วก็มีการดีไซน์โดยดีไซเนอร์ชั้นระดับต้นๆของโลกด้วย แต่ว่าราคาจับต้องได้นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับยุคนี้วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ Good Sharing กับปอมชลิดาพรหมโยธี พบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ